อี นางแม่บ้าน นี่ แกตาบอดเลยไง ถูพื้นยังไงให้มาโดนเท้าฉัน
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ขอโทษ แล้วมันหายเปื้อนไหมฮะ นี่แกรู้ไหมว่ารองเท้าฉันอะ ราคาเท่าไหร่ แกทำงานทั้งเดือนอะ แกไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะ
ฉันขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันเอาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
เช็ดให้มันสะอาดสะอาดนะ ถ้ารองเท้าฉันเป็นรอยขึ้นมา ฉันรู้เรื่องแกแน่
ค่ะค่ะ
รีบๆเช็ดหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
อุ๊ย
ที่คุณทำอะไรอ่ะ ฉันเพิ่งทำความสะอาดไปนะคะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ
ขอโทษนะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ยังไงก็ ทำความสะอาดใหม่แล้วกันนะ ยังไงก็เป็นหน้าที่ของแกอยู่แล้วนี่ อาชีพต่ำๆของคนต่ำๆ
ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็คนเหมือนกันน่ะ
เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ แกกับฉันอะ มันคนละชั้นกัน ฉันไม่น่ามาเสียเวลาคุยกับคนอย่างแกเลย
เอ้าคุณใบเตยมาแล้วเหรอครับ
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนนะครับ
ขอโทษนะคะที่เข้ามาช้า พอดีว่าติดปัญหานิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องบ้านผมส่งรูปให้คุณใบเตยแล้วนะครับ คุณใบเตยได้ดูหรือยังครับ
ดูแล้วค่ะ มีบ้านหลายหลังเลยค่ะที่ฉันชอบ วันนี้ก็เลยเข้ามาดูบ้านจริงๆค่ะ
ได้เลยครับงั้น เดี๋ยวผมขออธิบายข้อมูลก่อนพาชมนะครับ
ค่ะ
โครงการของเราเริ่มต้นที่2 ล้านบาทนะครับ
อืม2 ล้านเลยเหรอคะ แล้ว มีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
มีครับ ถ้าคุณใบเตยจ่ายค่ามัดจำภายในวันนี้ทางเราฟรีค่าส่วนกลางให้เลย1 ปีครับ
แค่ค่าส่วนกลางเองเหรอคะ แล้วพอจะมีโปรโมชั่นลดราคาอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มีนะครับ แต่ดูจากการแต่งตัวของคุณใบเตยแล้วเนี่ย คุณใบเตยทั้งสวย ทั้งมีเสน่ห์ แถมยังรวยอีก เรื่องเงินคงไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ ฉันแค่ถามดูเฉยๆ ถ้างั้นคุณนาธานช่วยพาฉันไปดูบ้านทีนะคะ
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวตามผมมาทางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นบ้านในโครงการของเรานะครับ คุณใบเตยสนใจหลังไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อืม ก็สนใจหลายหลังอยู่นะคะ แต่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่อะค่ะ ฉันอยากได้บ้านที่หลังใหญ่ๆ พื้นที่กว้างๆ แล้วก็ขอเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะคะ จะได้คุ้มกับเงินที่ฉันจะจ่าย
ได้เลยครับ ผมมีหลังหนึ่งจะแนะนำ งั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
ค่ะ
หลังนี้แหละครับคุณใบเตย
โห ค่ะ โห บ้านหลังนี้สวยถูกใจฉันมากเลยค่ะคุณนาธาน
บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่6 ล้านบาทครับ พื้นที่ก็กว้างเฟอร์นิเจอร์ก็ครบ
6 ล้าน กูจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อวะ
คุณใบเตยว่าไงนะครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันว่าแดดมันแรงๆอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ เชิญครับคุณใบเตย
ค่ะ นี่ ใครปล่อยให้แม่บ้านมานั่งโซฟาบ้านฉัน คุณนาธาน คุณต้องไล่แม่บ้านคนนี้ออกไปนะ เดี๋ยวโซฟาบ้านฉันก็สกปรกหมดพอดี
ได้ครับคุณใบเตย นี่แม่บ้าน ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าข้าวของในบ้านพังขึ้นมา เงินเดือนแกทั้งเดือนก็ไม่พอชดใช้หรอกนะ
ฉันบอกให้แกออกไป
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ออกไปนะ
คุณ
ไป
คุณ
ฉันบอกให้แกออกไปไงเล่า
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็ฉันกำลังจะซื้อบ้านหลังนี้ไง ในฐานะว่าที่เจ้าของบ้าน ฉันขอสั่งให้แกออกไป
พวกคุณต่างหากที่ต้องออกไป เพราะบ้านหลังนี้คือบ้านของฉัน
ฮะ <laughs> นี่ แกฝันไปอยู่หรือเปล่าอ่ะ อาชีพแม่บ้านอย่างแกเนี่ยนะ จะมาซื้อบ้านราคาหลัง 5-6 ล้าน เงินเก็บมีถึงหมื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่างแกซื้อได้แค่หญ้าหน้าบ้านเท่านั้นแหละ <laughs>
คุณอุ๋มอิ๋มครับ สัญญาซื้อบ้านของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
วันพรุ่งนี้คุณอุ๋มอิ๋มสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ
งั้นก็หมายความว่า บ้านหลังนี้ เป็นบ้านของฉันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ หมายความว่ายังไง พวกแกสองคนโกหกฉันใช่ไหม คุณนาธาน ฉันไม่ยอมนะคะ
ถ้าคุณใบเตยไม่ยอม คุณใบเตยพร้อมจะจ่ายเงินสดไหมครับ ผมสามารถจัดการเรื่องให้ได้ตอนนี้เลย
เออ คือ
คืออะไรล่ะครับคุณใบเตย ถ้าคุณใบเตยจ่ายเงินสดมาตอนนี้ ผมสามารถทำให้บ้านหลังเนี้ย เป็นของคุณใบเตยได้เลยนะครับ
ฉันยังมีเงินไม่พอที่จะซื้อบ้านหลังนี้อะค่ะ ฉันแค่มาดูเฉยๆ
เอา แล้วคุณทำท่าจะซื้อตั้งแต่แรกทำไมเนี่ย แต่งตัวก็ดูดี คิดว่าจะมีเงิน เสียเวลาชะมัด โถ่ย ฮัลโหลครับเจ้านาย อะไรนะครับ พักงานแบบไม่มีกำหนด เจ้านายครับ เจ้านาย โถ่ย
ฉันเสียใจด้วยนะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้ บ้านหลังนี้ ฉันซื้อด้วยเงินสดของฉัน แล้วก็อย่ามาดูถูกอาชีพของคนอื่น เพราะมันไม่ได้ทำให้ตัวคุณดูสูงขึ้นมาเลย แต่มันบ่งบอกถึงกำพืชของคุณต่างหาก ออกไปจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ เชิญ